จากเรื่องของการบริจาคสิ่งของและนำไปแจกจ่ายให้กลุ่มเปราะบางนะคะ ไปดูเรื่องภาพของชุมชนในความพยายามที่อยากจะทำศูนย์พักคอยช่วยเหลือคนกลับบ้านค่ะ จุดนี้อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ ปักหมุดรายงานโดยคุณณัฐชญานันท์ทองนิ่ม เราถึงกิจกรรมกลุ่มคนเถินไม่ทิ้งกันค่ะ เขาสร้างศูนย์พักคอยรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกภาคส่วนระดมกำลังมาช่วยกันเพื่อให้เกิดศูนย์พักคอยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สนับสนุนทุกอย่างค่ะ ทั้งอุปกรณ์แล้วก็แรงกายแรงใจทำให้สามารถเปิดบริการได้ตั้งแต่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ถึงวันนี้รับคนกลับบ้านทุกวัน รับเรื่อยๆ ประมาณวันละ สี่ถึงห้า คนค่ะ ตอนนี้ดูผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะคะสำหรับจุดนี้ศูนย์พักคอยอำเภอเถินจังหวัดลำปางดูแลอยู่ สามสิบ คน เตียงที่มี สี่สิบ เตียงค่ะ สามารถช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลเถินได้อีกทางหนึ่งนะคะ อย่างไรในพื้นที่ยังคงมีน้ำใจจากคนในพื้นที่สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งอาหารแล้วก็อุปกรณ์ของใช้จำเป็นต่างๆ เพื่อช่วยดูแลลูกหลานคนลำปางที่กลับบ้านมารักษาตัว เป็นภาพอีกภาพหนึ่งของคนลำปางที่ไม่ทิ้งกันในวิกฤตที่เกิดขึ้นค่ะ